จังหวัดอุบลราชธานีได้เกิดเหตุอุทกภัยในวงกว้างหลายพื้นที่ และได้ประกาศเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัย การให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน อุทกภัย ซึ่งมีผลกระทบต่อประชาชน ก่อให้เกิดความเสียหายแก่บ้านเรือนและทรัพย์สินของประชาชน เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี จึงได้มีการจัดตั้งโรงครัวพระราชทาน สนับสนุนงบประมาณโดยมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยาก สภากาชาดไทย เพื่อประกอบอาหารกล่องปรุงสุก มอบแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนผู้ประสบอุทกภัย ในพื้นที่อำเภอเมืองอุบลราชธานี อำเภอวารินชำราบ และอำเภอดอนมดแดง ซึ่งเป็นเขตที่ประชาชนได้รับผลกระทบจำนวนสูงสุด เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายชลธียังตรง ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี มอบหมายให้สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุบลราชธานี นำโดยท่านพิสดารประดา พนักงานจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยผู้อำนวยการกลุ่มงาน พนักงานอำเภอ ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่ในสังกัด ลงพื้นที่เพื่อประกอบอาหารกล่องปรุงสุก ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากโรงครัวพระราชทานมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย เพื่อมอบและแจกจ่ายให้กับผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีระยะที่สอง จำนวน สาม จุดประกอบด้วย จุดที่หนึ่ง สำนักงานเทศบาลเมืองจระแม อำเภอเมืองอุบลราชธานี จุดที่สอง ที่หอประชุมอำเภอวารินชำราบ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ในระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และจุดที่สาม ในระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดดงบังเหนือ บ้านดงบัง หมู่ที่ห้า ตำบลดอนมดแดง อำเภอดอนมดแดง โดยในจุดที่สอง โรงครัวพระราชทานมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย ณ หอประชุมอำเภอวารินชำราบ นางกนกอรโพธิสิงห์ ผู้อำนวยการกลุ่มงาน ส่งเสริมการพัฒนาชุมชน พร้อมด้วยพนักงานอำเภอวารินชำราบ พนักงานอำเภอสว่างวีระวงศ์ พนักงานอำเภอน้ำยืน พนักงานอำเภอเดชอุดม และเจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด อำเภอ ผู้นำชุมชน ตลอดจนเครือข่าย และประชาชนจิตอาสาในพื้นที่อำเภอวาริน ร่วมประกอบกิจกรรมและมอบอาหารปรุงสุกจำนวน หนึ่งพัน กล่อง นอกจากนี้ยังได้รับความเมตตาจากพระปัญญาวชิระโมลีเจ้าอาวาสวัดป่าศรีแสงธรรมและที่ปรึกษาปลัดกระทรวงมหาดไทย พระนักพัฒนาที่เสียสละและสนับสนุนงานพัฒนาชุมชนมาโดยตลอดตามหลักบวร บ้านวัดโรงเรียนราชการ ตามคำกล่าวที่ว่าพระไม่ทิ้งโยม